ดตม
ว่าไง ว่าไงครับ
คิดถึง
เฮ้ยใครอ่ะ
คิดถึงค่ะคิดถึง
โอ้
อุ้ยคิดมาด้วยเอ๊สวยสวย
โอ้ใครเนี่ยโอ้ เอาเรื่องกับเบื้องแล้วอยู่กับแก๊งนี้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
Let's go ได้เคยได้เลยค่ะพี่ให้รอนานแค่ไหนน้องก็ยังน้องก็จะรอพี่
โอ้ย โอ้ยตายแล้วไม่หวั่นไหวแย่เลยแบบนี้โอ้ยอย่าพูดแบบนี้นะใจบาง
ใจมากนะ
ใช่ใจบาง
ถ้ามันขาดก็ไม่เป็นไรอะพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้องจะเย็บให้พี่เอง
โอ้ เย็บใช่ไหมเย็บ
เย็บค่ะเย็บเย็บเย็บโอ๊ย
อะไรกันครับเนี่ย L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  ไหนดูนี่ลองเล่นกับใครไปเป็นนะคนดูเดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ยแมว <laughs> ไหนดูสิโอ้โหคนดูครับ อยากเป็นแผ่นรองเมาส์จังเลย
อะไรอะ
อยาก อยากเป็น
อะไรอะดูอะไรอยู่
อยากเป็นแผ่นรองเมาส์จังเลยคนดู โอ้ตายแล้วหยอดได้ไหมเนี่ยคนนี้เนี่ย
หยอดหยอดได้ค่ะได้ค่ะได้
ไปลุยเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ลุยเลยครับวันนี้ผมมาอยู่กับสตรีมเมอร์หน้าแมว โซก้าโอ้ย คิมิโนโตะจังเลยอะแมวอะผมไม่ชอบแมวอะโซก้าทำไมต้องเอารูปแมวด้วย
ชอบแมวแล้วชอบอะไรอะคะพี่
ชอบหนูไง <laughs> เอาดิเอาให้ตายกันไปข้าง วันนี้เอาให้ตายกันไปข้างคนดู เออ
ตายแล้วอย่าหยอดน้องแบบนี้พี่ อย่าว่าแต่พี่ใจบางเลยน้องก็ใจบางเหมือนกัน น้องจะรอพี่นะ ตายแล้ว
ไปไปไป เดี๋ยวนี้เราจะดูแลโซก้านะครับไม่รู้ว่าเราจะดูแลได้หรือเปล่า
เออจบแล้วอ่ะโอ้ตายแล้ว
จบแล้ว เกมนี้พี่ขอนะครับ เกมนี้พี่ขอละคนดู เบอร์หนึ่งนี่
เล่นอะไรดีนะ
เบอร์หนึ่งนี่หนาวไหมครับเบอร์หนึ่งตอนนี้ ที่ที่นู่นหนาวไหมครับ
<laughs>
<laughs>
หนาวค่ะหนาวเอออยากหาอะไรอุ่นๆมากอดอยู่เหมือนกันพี่
มาดูผ้าห่ม ที่บ้านเราไว้ <laughs> มาดูผ้าห่มที่บ้านเราไว้
อยากรู้จังเลยว่า
เออ
อยากรู้จังเลยว่าผ้าห่มบ้านพี่มาร์คสีอะไรลายอะไรอะคะพี่
<laughs> เอ่อที่บ้านอาจจะเป็นผ้าห่มกลิ่นสตรอเบอรี่
<laughs>
<laughs> มาดูผ้าห่มกินสตรอเบอรี่ที่บ้านเราไว้ เออเอาเรื่องอะ
ไร้กาดอ่ะเออไร้กาด
เออ เฮ้ยลูน็อกไม่ธรรมดานะคนดูผมบอกให้นะครับบอกเลยว่าตัว
แน่นอน
ลูน็อกเนี่ยสู้มือจัดๆอืม
นอนนะแน่นอนรุ่นนี้แล้วพี่โห
โอ้เอาว่ะเจอมิยะด้วยเบลิกน่าจะแพ้มิยะแต่คนอื่นอะเบลิกอาจจะแพ้มิยะนะครับแต่เกมนี้เบลิกแพ้ลูน็อกนะครับ แล้วเราจะเดิน
ดูน้องออฟเลนค่ะไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปด้วย ไปไหนไปด้วย
เอ๊ะ
ขอไปด้วยได้ไหมขอไปด้วยได้ไหม ขอไปด้วย
มาไปไหนก่อนนะ ไปไหนอ่ะ
ก็ไปได้เดินไปด้วยกันไงไปได้ไหมขอไปด้วยได้ไหม
อ๋อ
ไปพัฒนาการ
ผ้าห่มพี่มาร์คไซส์สี่สิบเก้าหรือว่าห้าสิบสองครับพี่มาร์ค
<laughs> เดี๋ยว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 มึงถามเรื่องอะไรใส่เสื้อหรือเปล่าหรือใส่รองเท้า เออโอ้ใจหายจากความ
โอ้
เอ่อ
ย
ถ้าถ้าพี่ไปพัฒนาการเนี่ยพี่จะพัฒนาการไหมครับ พี่พี่จะได้พัฒนา
พัฒนาแน่นอนค่ะพี่พัฒนาแน่นอนค่ะพัฒนาแน่นอน
โอ้ยอยากพัฒนาจังเลยอ่ะ
พัฒนาความสัมพันธ์ของเราก่อนนะพี่
เฮ้ย เอาเรื่องโอ้ย นี่ตัวท็อปจากประเทศไทยนะครับหลีโซก้าหรือหลีหวาน มาเดี๋ยวผมจะดูแลคุณเองครับโซก้า อย่าคุณอย่าตายก็พอ ผมจะเอาร่างกายที่อันมหึมาของผมผมจะ ดูแลคุณเอง
อันว่า
<laughs> บอกเลยวัน
ร่างกายอันมาคือมาด้วยเหรอคะ
บอกเลยวันนี้จัดเต็มแน่นอนปกติเนี่ยเวลาอาบน้ำใช้สบู่ยี่ห้ออะไรครับ
อ่าใช้สบู่ <laughs> เอ่อใช้สบู่ เอ่อ
อ๋อแล้วแต่นะครับถ้า
สบู่สบู่ล้าง
ถ้าจะใช้อะไรก็ใช่ครับผมอาจจะใช้สบู่รักแล้วก็แป้งแคร์นะครับทั้งแคร์ทั้งรักนะคะ
อะไรของเธอเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
<laughs> ส่ง ส่งส่งไปเนี่ยคือเงียบกริบ นะครับไม่เล่นมุกกับคนนี้
ไม่ ไม่ ไม่เราก็เข้าใจว่าพี่อ่ะจะพูดอะไรคือคือน้องต้องส่งต่อไปหรือเปล่าหรือว่าน้องต้องตบไปเลยอะไรเงี้ยก็ยังงงๆอยู่
เอ่อ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำไปทั้งนั้นครับใส่ซื่อไว้ลูก
ยังไง
<laughs> เดี๋ยวดีเอง โอ้ย
ต้องใส่ไว้ก่อน พี่แล้วจะแบบเตรียมกับน้องก่อนเว้ย
เฮ้ยไม่มีไม่มีเตรียมแน่นอนอันนี้คือด้นสดนะครับ
ชอบสดๆเหรอ
เล่น เล่นโอ้โหชอบสดสด ไม่เอาสิ พี่กลัวความอุ่น
ไม่หมายถึงแบบว่าชอบกินของ
พี่กลัว <laughs> พี่กลัวอุณหภูมิพี่กลัวอุณหภูมิอุ่นๆพี่กลัว
อะไรคะ
<laughs> แหมทีมุกตรงนี้เนี่ย get นะครับแต่ไอ้มุกห้าบาทสิบบาทเนี่ยไม่ get จำไว้เลยนะครับเล่นมุกกะลีหวานเนี่ยเหมือนทำโครายงานส่งอาจารย์
มันก็มันก็ต้องมีบ้างแบบเออมันก็เป็นสไตล์ไงพี่
อ๋อ มันต้องมีบ้างเนาะ
จะให้ทำ ก็มีบ้าง
ใช่แล้วเมื่อไหร่จะมีใจอ่ะ
ใจมีให้ตลอดอยู่แล้วอ่ะอยู่ที่ว่ารับไหมเอ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
๊
ไม่ธรรมดา
หยอดกันโบ๊ะบ้าฮะ
เนี่ยหยอกกันโบ๊ะบ้าไปเด้
ก็ซ้อมกันมาแล้ว
ลูกน้องเล่นเก่งจังเลยอ่ะ สอนหน่อยได้ปะ
อ๋อได้เลยค่ะพี่แต่ต้องมาแถวพัฒนาการนะพี่เออ
อืม โอ้เอาอะ พนักงานเนี่ย
ไม่พอมาถึง
อ๋อพอมา
พอมาถึงจะได้จับมือสอนเลยไงพี่เออหรือหรือจะให้จับอย่างอื่นก็ได้นะเออ
โอ้ย <laughs> โอ้ยจับอย่างอื่นเนี่ยบอกเลยมือเดียวไม่พอนะครับ <laughs> ขอไว้ด้วยได้ไหมคะ
ไป ได้เลยพี่ ได้ทุกที่
โอ้ยเอาเรื่อง
ที่พี่อยากไปฮะ น้องจัดให้ทุกที่เลยพี่
บอกเลยว่าตอนนี้คิดคิดไม่ออกแล้ว
ที่ไหนก็ได้
เล่นเกมเนี่ยบอกเลยคิดไม่ออกครับแต่ถ้าคิดถึงเนี่ยบอกเลยว่าหลีหวานอุ้ยปกติเนี่ยเคยนั่งเรือไหมครับ
อืม ไม่ไม่เคยค่ะไม่เคยเคยอะเคยก็ได้
อ๋อนึกว่า อ๋อเคยใช่ไหม
เคยเคย เคย
<laughs> เดี๋ยว
ต้องตอบอะไร
มัน เดี๋ยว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  <laughs> ไม่ ไม่มี ไม่มีการเตรียมอะไรทั้งนั้น
เออพี่แบมน่าจะเตรียมน้องก่อนป่ะ เออ
ไม่ ไม่มีการเตรียมครับบอกเลยว่าเรียวมาแบบเรียวนะครับ
เร็วมาก
ถ้าตามมุกไม่ทันก็ขอแค่คิดถึงกันก็พอครับ
อืม มาว่ะเอาว่ะเยอะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะต้องเอาตีแล้ว
เอา บอก บอกเลยว่า บอกเลยว่าพี่นอนเต็มอิ่ม <laughs> พี่รอจังเฮ้ยพี่ไม่รอหรอกนะครับแต่พี่อร่อยเฮ้ย
พี่พี่จะนำพี่พี่นำพี่นำพี่นำเลยพี่เปิดพี่เปิดน้องเปิดไม่เก่งพี่
ชื่อ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอ่อโซก้าเนี่ยกล้าเรื่องอะไรบ้างครับ
พี่เปิดพี่ต้องเปิดแล้วล่ะ กล้าทุกเรื่องเลยค่ะพี่ แต่ไม่แกะแต่ไม่กล้าอย่างเดียวค่ะโอเคใครใครกดโอเคอะ
ไม่กล้าอะไร
โอเค
ไม่กล้าอะไรครับไม่กล้าอะไรครับ
นึกไม่ออกพี่เดี๋ยว
<laughs> ใจเกเร <laughs> ใจเกเรแบบฝุดฝุด
นึกไม่ออกพี่ไม่มีอะไรมากค่ะนึกไม่ออกนึกไม่ออกไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร
เออ ไม่ ไม่ ไม่ทำไมถึงไม่มีอะไรมากอ่ะไม่ลองมีอะไรกันหน่อยอ่ะ <laughs> ไม่ถึงว่ามีมีแบบคำถามหรือมีอะไรเพิ่มเติมเออ
อ๋อ
โอ้
แล้วก็คิดอย่างนั้นแหละพี่แล้วก็คิดอย่างนั้นแหละ
อะไรวะเนี่ย เออ สาธุเก้าเกา
เออ้ เราไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆสาบาน
<laughs> ปกติ
ไปส่งพี่เอ้ย
ปกติเนี่ยนี่อันนี้อันนี้ปูให้เลยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ปูให้เลยเนี่ย เอ่อปกติเนี่ยเวลากินไก่ย่างเนี่ยชอบกิน ส่วนไหนของไก่ครับ
อ่า ชอบกิน อันนี้ปูแล้วเหรอพี่อันนี้ปูแล้วใช่ไหม
ช่างมันเถอะครับ <laughs> หมดเวลา หมดเวลา <laughs> ดีหวานครับ อยาก
คะ
เคยเคยเคยอ้อนคนไหมอ้อนอ้อนให้ฟังหน่อยบอกว่าบอกพี่มาร์คแบ่งหนูหน่อยแบบอ้อนๆนะอยากได้ยินนะ
อ๋อน้องอ้อนใครไม่เป็น ไม่เป็นด้วยดิพี่แต่ถ้าอ้อนพี่มาก็ไม่แน่นะ
อ้อน อ้อนให้ฟังหน่อยอ้อนให้ฟังหน่อย
อ่าแล้วอ้อนออกสื่อเลยเหรอพี่เขินน่ะ
เอออ้อนให้ฟัง อ้อนให้ฟังหน่อยอ้อนให้ฟังหน่อยบอกพี่มาร์คแบกแบกหนูหน่อยเอาเบลิกมาแบกหนูหน่อย
พี่มาพี่มาค่ะ พี่มา พี่มาค่ะ
ครับว่าไงครับ
พี่มา
ครับว่าไง
เอาเบลลี่มาแบกน้องหน่อย
โอ้ได้เลยครับ
นะพี่นะ
ว่าจะเบลิกเลย
นะ
ว่าจะแบกเลยพี่จะทั้งอุ้มทั้งแบกเลย <laughs> ตาย กูทำอะไรไม่ถูกแล้วโอ้ยใจบาง
ตาย
ปกติเนี่ยเล่นเกมเนี่ยเล่นคนเดียวปะ
เปล่าค่ะปกติเลยกับเพื่อน
อ๋อโอเคค่ะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรใจใจโซก้าเนี่ยว่างอยู่ไหมครับตอนนี้ ถ้าว่างเนี่ย
อ๋อไม่ใจ
ถ้าถ้าถ้า
อ่าต่อต่อต่อ
ถ้าว่างเนี่ยถ้าว่างเนี่ยขอเข้าไป ขอเข้าไปอยู่ได้บ่
แย่แย่แย่จะอ้วก หรือว่าจะตอบว่าไงเขาจะตอบว่าไง
<laughs> ไม่ได้
ใจ ใจก็ว่างนะคะเออแต่ห้องว่างกว่าพี่
เอาเรื่องห้องว่างว่าสั้นโอ้นี่มันโนหนึ่งประเทศไทย <laughs> โอ้ยตายแล้ว โอ้เอาเรื่องว่ะคนนี้เอาเรื่องว่ะเฮ้ย โอ้สุดยอดจริงๆครับ